สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคม 2565 นะคะ วันนี้แม่ Rin Switzerland ก็ มาอยู่ในสวนผักเหมือนเดิมค่ะ เวลาในตอนนี้ 6:30ค่ะ 18:30 น.แดดก็ยังร้อนอยู่เลยนะคะ ก็จะมาเก็บเอา ผักไปทำสลัดให้คุณสามีค่ะวันนี้ สามีบอกว่า อยากกินสลัดว่างั้น ก็เลยถามว่าจะเอาสลัดขมหรือสลัดไม่ขม แกบอกเอาสลัดขมก็ได้ว่างั้นค่ะ วันนี้ก็เลย นี่เลยค่ะ อุ้ยทุกคนดู ผึ้ง ข้างในนี่ เต็มเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวจะเอาสลัดไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าตอดแม่เด้อลูกเอ้ย นี่ค่ะ เอาอันนี้นะคะไปหั่นนะ หั่นเล็กๆค่ะ บางๆ อันนี้ขมมากเลยนะ ชิกอเรียนะคะ ชื่อภาษาอิตาเลียนนะ เรียกว่าชิกอเรียค่ะ ภาษาอื่นก็ไม่รู้นะคะทุกคน อุ้ย ผึ้งเต็มเลยค่ะข้างในนี้ อุ้ย นี่ดูสิ บินไปแล้ว ยังมีอยู่ เดี๋ยวจะลองลอก ใบนี้ดูอีกใบค่ะทุกคนว่ามันจะมีผึ้งไหมข้างในนี้ <gasps> นั่นค่ะ ยังมีอยู่นะข้างล่าง เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนต้นดีกว่าค่ะ เอาต้นนี้ดู ต้นนี้ก็เก็บไปแล้วนะวันก่อนเก็บไป2ใบ คือ3ใบนี่ก็พอกิน สำหรับ1คน1มื้อเลยค่ะให้สามีคนเดียวนะ3ใบนี้พอดีค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไป ล้างๆแล้วก็หั่นเป็นเส้นเล็กๆเหมือนเส้น <coughs> ก๋วยเตี๋ยวเส้น ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กอะค่ะนี่นะได้3ใบ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะสำหรับ1คน1มื้อนี้ แล้วเอาอีกไหมสักใบหนึ่ง เพราะว่าลูกสาวไม่กินด้วยเพราะมันขม เดี๋ยวเอาต้นอื่นดีกว่าค่ะ ผึ้งเขาก็มาเล่นในนี่นะ เขาก็มาเล่นบนผักบนอะไรนี่ค่ะทุกคน นี่ในนี้ก็เต็มเลยอ่ะ เนี่ย เรียกว่าผึ้งหรือว่าแตนเนี่ยตัวเนี้ยค่ะ นี่ นี่สิออกมากันเยอะเลยอะแตนใช่ไหม อุ้ย เนี่ยถ้าเราไม่ดูนะ ต่อยมือเราเลยนะเนี่ย เก็บผักเก็บ สลัดขมไปให้สามีค่ะวันนี้ ไปทำสลัดให้แก บรรยากาศตอน6 โมง กว่าๆก็ยังไม่มืดนะคะ สำหรับบวบในเมื่อวานนี้ไม่ใช่เมื่อวานเมื่อเช้านี้แม่ Rin ก็เก็บไป2 ลูกค่ะตรงนี้ แล้วก็เริ่มโตมาอีกแล้วค่ะทุกคน กระหล่ำนี่ก็ยังได้มาเก็บเลย กระหล่ำยังไม่ได้มาเก็บเลยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเก็บกระหล่ำนะ มีอยู่5 หัว แล้วเก็บไปลวกทำเป็นชิ้นๆแล้วก็ ลวกแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ ส่วนอันนี้แม่ Rin ก็ ทำไมหัวมันแตกๆก็ไม่รู้ค่ะทุกคนอันนี้คือเป็นการปลูก กระหล่ำดาวครั้งแรกในชีวิตนะคะนี่ไม่เคยปลูกเลยนะแล้วก็ได้ผลแบบนี้ ใบนี่คือ โดนแมลงโดนอะไรเจาะเป็นอันนี้หมดเลยค่ะนี่ไม่สมบูรณ์นะเพราะว่าแมลงดูสิ เนี่ย นี่ค่ะ แมลงกินใบนะเจาะใบ เอ้ยสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะมาเก็บผัก แล้วก็ถ่ายบรรยากาศไปด้วย พริก นี่ พริกไม่รู้จะเก็บหรือเปล่านะ เดี๋ยวอีกสักสัปดาห์หน้าค่อยมาเก็บดีกว่าค่ะ เพราะเก็บไปแล้วก็กินไม่ทัน บวบนี่ ดอกมัน เริ่มเยอะแล้วค่ะ มะเขือเทศข้างในอุ้ยมะเขือเทศด้านใน นี่ค่ะทุกคน มะเขือเทศนี่ เริ่มจะสุกแล้วค่ะ ดิบๆก็มีนะนี่ ดิบก็มี ได้ผลผลิตอยู่ปีนี้นึกว่าจะไม่ได้ผลผลิตเพราะว่า มันฝรั่งทับหมดแล้วก็ตายไปหมดเลยค่ะ สรุปว่าก็ยังได้ผลผลิตอยู่ เดี๋ยวเช้านี้ เย็นนี้จะไปดู ฟักอีกรอบค่ะฟักทองนะ ตรงนี้ ลูกนี้ก็เริ่มโตแล้วค่ะทุกคน นี่สองลูกนี้นะ โตแล้ว ลูกนี้ก็โตแล้วค่ะนี่ หลายๆลูกก็เริ่มโตกันแล้วนะแต่ที่ชัดๆก็คือสองลูกนี้แหละ ลูกเล็กลูกน้อยก็เริ่มมาอีกเยอะเหมือนกันค่ะนี่ นี่ลูกเล็กๆก็มาละ ลูกตรงโน้นก็เริ่มโตแล้วค่ะนี่ อุ้ยอันนี้มันแบบ มันตายอ่ะมันเหลืองๆแล้วก็ตาย นี่อีกลูกหนึ่ง สามลูกแล้ว นี่อีกลูกหนึ่งค่ะ สี่ลูกนะ สวยนะ อีกลูกหนึ่งอยู่ตรงนี้เราเก็บไปแล้วนะ วันนั้น เดี๋ยวจะเก็บโหระพาไปแช่ตู้เย็นไว้ด้วยค่ะ นี่โหระพามันเริ่มออกแล้วนะ ใบบนๆนี่ เราไม่ต้องปล่อยให้มันแห้งค่ะ เราเก็บไปแช่ตู้เย็นไว้เลย ไม่ใช่ตู้เย็นสิ ตู้แช่แข็งไว้เลยค่ะ นี่นะ โหระพาฝรั่ง เก็บวันละนิดวันละหน่อยนะ เดี๋ยวพอนั้นนะเอาไปไว้สำหรับใส่ผัด ผัดตับกวางค่ะของสามีที่ เดี๋ยวเดือนหน้าก็ไปล่ากวางแล้วเราก็มีใบนี้นะผัดใส่ตับกวางอร่อยมากค่ะทุกคน ตับกวางผัดใส่ใบโหระพาฝรั่งนะ แล้วก็ใส่พริกเขียวไปนิดนึงค่ะ อร่อย แล้วก็เหยาะอะไรนะ น้ำมันหอยไปด้วยค่ะ อร่อยมาก สามีกินแล้วติดใจเลยเมื่อก่อนเขาจะกินเฉพาะแบบผัดแบบฝรั่งฝรั่งเนาะใส่เนยอย่างเดียวทีนี้ แล้วทีนี้เราเปลี่ยนมาเป็นผัดใส่แบบไทยน้ำมันพืชใส่น้ำมันหอยแบบนี้ค่ะ อร่อยมากเลย ผัดทีไรนี่แกกินหมดทุกทีเลยค่ะ เนี่ยนะ อันนี้โหระพาไทยแม่ลินก็จะเด็ดไปด้วยค่ะนี่เพราะมันใหญ่มัน พอเรายิ่งเด็ดใบมันก็ยิ่งออกมาเยอะค่ะนี่เห็นไหมกิ่งเล็กๆเนี่ยยอดเล็กๆมันก็ออกมาค่ะ นี่ เดี๋ยวต้องเด็ดไปแช่ตู้แข็งไว้เหมือนกันค่ะ นี่นะ เราก็เด็ดยอดข้างบนเนี่ยค่ะ แล้วมันก็ยังเหลือยอดข้างล่างอยู่นี่นะสองยอดอยู่นี่ นี่ พอเรายิ่งเด็ดก็ยิ่งแตกเห็นไหมคะทุกคนเนี่ยมันจะมียอดเล็กๆออกมาอีก นี่นะนี่เราก็เด็ดเฉพาะอันข้างบนมันนี่ค่ะนี่ข้างล่างมันก็มียอดออกมาอีกนะ ทีนี้พอเรากินไม่ทันใช่ไหมเราก็เอาไปแช่ตู้แช่แข็งไว้ค่ะ พอหน้าหนาวเราก็ไม่ต้องไปซื้อไง เพราะว่าพอถึงหน้าหนาวนะผักพวกนี้มันแพงมากเลยนะ แพงจริงๆค่ะ นี่นะแล้วบางทีเราซื้อมาแล้วเราก็กินไม่ทันแบบเนี้ย ก็ในเมื่อของเรามีใช่ไหมคะ เราก็เก็บไปแช่แข็งไว้ค่ะ เดี๋ยววันหลังจะเปิดตู้แช่แข็งให้ดู <laughs> ผัก ที่เราปลูกไว้ปลูกเองเนี่ยเยอะมากเลยในตู้แช่แข็งค่ะทั้งบวบฝรั่งทั้ง เห็ด แล้วอะไรอีกทั้งถั่วค่ะถั่วที่เก็บไปแล้วกินไม่ทันนะเนี่ยก็ไป ลวกๆแล้วก็แช่แข็งไว้ค่ะ นี่ เก็บไป เดี๋ยวผักอีตูนี่ก็จะเก็บเหมือนกันค่ะนี่นะ ผักอีตูนี่ก็เด็ดออกเลยนี่เห็นไหมพอเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแม่ลินเด็ดไปค่ะแล้วเขาก็แตกออกมานะออกมาเยอะเลยนะผักเนี่ยยิ่งเด็ดยิ่งแตกค่ะผักพวกนี้ เราก็เด็ดออกอีกนะ เขาก็ยังเหลือยอดด้านในอยู่ค่ะนี่ เห็นไหม ยอดเล็กๆขึ้นมาเต็มเลยนะ อ่ะเอาไปแช่ตู้แข็งไว้ค่ะนี่นะ นี่ยอดเล็กมัน ยังมีอยู่ แล้วก็นี่ค่ะสำหรับผักที่เก็บได้ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคม 2565 นะคะก็มี ตระกูล โหระพาทั้งหลายนะคะ อันนี้ก็จะเอาไปแช่ ล้างๆแล้วก็แช่ตู้แช่แข็งไว้กินหน้าหนาวค่ะแล้วก็ได้สลัดนี่ของ ไปทำสลัดให้สามีค่ะ นี่นะ พอได้กินสำหรับมื้อเย็นค่ะแล้วแค่นี้ก็อิ่มแล้วแหละเพราะว่ามันก็จะมี กับข้าวอย่างอื่นด้วยค่ะเราก็จะเก็บวันละนิดวันละหน่อยแค่นี้นะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะสำหรับเวลาตอนนี้ก็ประมาณ เกือบ1 ทุ่มแล้วค่ะแดดยังไม่หมดนะคะ นี่เมื่อกี้ก็ฝนตกไปนิดนึงปรอยๆพอให้ดินได้เปียกมาบ้างนิดนึงค่ะนี่ แต่ว่าก็ไม่ได้เปียกมากนะ ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชมลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ